เที่ยวบ้านมุงค่ะไปเที่ยวบ้านมุง เราจะพาก็ไปเที่ยวบ้านมุงนะคะ
แลนด์มาร์คบ้านมุง
อืมแลนด์มาร์คบ้านมุงนี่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  คนขับโชเฟอร์โชเฟอร์เบาๆหน่อยนะโชเฟอร์ต้องการถ่ายคลิปค่ะ ถ่ายคลิปลง YouTube ค่ะตอนนี้ เอ๊ที่นี่บ้านมุงนะคะบ้านมุงตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อะไรนะกุ้ยหลินเมืองไทยเหรอโอ้โหสวยมากเลย โอ้โหดูในในในจอเนี่ยสวยจริงๆ
อืม
อือหือ
ดูมีแต่ภูเขา
เขาสวยมากโอเค อ๋อ อุ้ยอีเกียตัวใหญ่
<laughs>
<laughs> อีเกีย
ค้างค้าง
<laughs> อีเกีย ค้างคาวค่ะนี่ค่ะมาเที่ยวบ้านมุงนะคะ
ไหนอ่ะ
โอ้โห มีที่
ร้านอะไร
มี มีห้องพักเยอะแยะเลยนะคะถ้าใคร อยากมาเที่ยวที่นี่คือ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตเลยค่ะเป็น Google เลยค่ะ
เก็บบุก
บ้านมุง อันนี้บ้านมุงแคมป์
เราจะเลี้ยวไปตรงนี้ก่อน
อืมเราจะเลี้ยวไปทางนี้นะคะ
บ้านมุงแคมป์
อืม นี่ทางเข้า โอ
ทางทางเดิ้นเดียว รถสวนไปได้ใช่เดินทำสวย
โอ้โห
ดู
อืมธรรมชาตินะคะธรรมชาติที่งดงาม
เมื่อกี้ทอมมี่ทำ Z O O ตอนทอมมี่เห็นแล้วใช่ไหม
ใช
เทอมี่ครับ
่
วันนี้ พาเลาะค่ะพาเลาะ อือหือ
ทอมมี่ไม่มีอินเทอร์เน็ตแล้ว
ครับมันมีตอนนี้มันเข้าป่าแล้วไม่มีอินเทอร์เน็ตครับ
ไม่มีอินเทอร์เน็ต
ยังอยู่
ก็ยังอยู่
อืม นี่ค่ะถนนเลาะภูเขา ธรรมชาติที่สวยงาม ใครอยากชมธรรมชาติ มาที่นี่นะคะบ้านมุงค่ะ โอ้หิวแค่เขาหินเขาหิน อืม นี่ อืม นี่เลยค่ะที่นี่อะไรนะ บ้านป่าอะไรนะโอ้
บ้านป่าอะไร
<laughs> ป่าอะไรอ่านไม่ทัน
บ้านมุงอะไร
อันนี้อันนี้แคมป์
แคมป์บ้านแคมป์อะไรนะ
แคมป์ โอ้เปลี่ยนไปแล้วนี่
ใช่
ตอนนั้นเป็นหมาบ้าใจดีไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อ
ตอนนี้เปลี่ยน อ๋อคนละอันนั่นคนละอันกันนู่นหมาบ้าใจดีอยู่ข้างหน้า อันนี้แคมป์เฉยๆมั้ง ไม่มีป้ายยังไม่มีป้ายชื่อสวยนะคะเนี่ย
นี่แหละ ที่ที่นุ่นจะให้มาอยู่เนี่ย
นี่
บ้านพักบ้านพักบ้านพักสวยไหม
โอ้โหทรงสวยทรงสวย
สวยอ่ะ
อ่าทรงสวยทรงสวย
เออสวยอ่ะ
อืมสวยอ่ะ
บ้านมุงแคมป์
บ้านมุงแคมป์เหรอเออ
นี่ไงจะถึงแล้วบ้านมุงแคมป์
อันนี้หมาบ้าใจดี ตรงเนี้ย
เขาเขาเปลี่ยนชื่อ
เอาเหรอ เปลี่ยนชื่อไหมแล้วเหรอ
เนี่ยบ้านมุงแคมป์
โอ้ เปลี่ยนชื่อแล้ว อ๋อ เป็นบ้านมุงแคมป์
เงียบ
อ่า นี่ค่ะ จุด
ไม่
ที่พักที่นั่งชมบรรยากาศธรรมชาติ
กางเต็นท์ได้ กางเต็นท์
กลางเต็นท์
ตรงนี้จุดกางเต็นท์
โอ้ ไปต่อไปต่อ
ร้านเค้กอยู่ตรงไหนอะพี่
นะเขานะ
โก
ฮักเขาอยู่ตรงไหนอะ งานเข้าเลย
ยังไม่ถึง โอ้
<laughs> งานเข้าเลย ฉันคนเนินมะปราง แต่ฉันไม่ได้อยู่เนินมะปรางนานค่ะ
นี่มุงบ้านมุงแคมป์ป้ายชื่อ
อ๋อ โอ้ยดอกไม้โรยหมดแล้ว นี่ อืม จุด
คนเนินมะปรางแต่ไม่ได้อยู่เนินมะปราง
เออ ไปอยู่เมียงนอกค่ะ ไป เป็นอะไรนะ เอ่อ กรรมกรในร่มค่ะ เออ อีกไม่นานเดี๋ยวกลับบ้านละ อีกไม่นานจะได้กลับมาอยู่บ้านละ คงได้ขี่รถเลาะ แมงกะไซคันหนึ่งเก่าๆ มอเตอร์ไซค์ห้างๆ ก็ขี่เลาะได้ นี่ โอ้โห โอ้โห
ป่าจริงๆ
ธรรมชาติจริงๆนะคะ <laughs> ตรงนี้ปกติเขาจะเป็นเอ่อทุ่งดอกไม้เนาะ วันนี้ตอนนี้เขาน่าจะไปทำนาทำนั่นก่อน
ทำข้าว
แล้วพอ พอหน้าแล้งมาเกี่ยวข้าวแล้วก็ก็จะลงดอกไม้
สีเขียว
อ่ะ
อืม เป็นอย่างเนาะ
แพะชมแกะ
มีชมแพะชมแกะด้วยเหรอ
ใช่
มี
โอ้ ไม่ธรรมดา
นู่นไงสวยไหมนู่น
มีข้างในไง
นู่นน้องก็สวยนู่นนะอุ้ยเบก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 นี่
นู่น
ภาพสวยๆไปก่อนเลย
สวยไหม
โอ้ยอ้าวไป
ขายที่หกไร่
ต่อทางไหน ซ้ายขวา ต่อ
พอมามันไม่ได้ฮักเขานะไม่ไกล
อืม
อันนี้อะไรอิสุรามสิริ
และอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ อันนี้อะไรอ่ะ
นั่งชิลวิวเขา
นั่งชิล
วิวเขาเข้าไป
วิวเขา
เขาเข้าไปในนี้
ในเนี้ย
อุ้ย สวยอันเนี้ย
นะมันต้องเข้าไปในนี้
อือฮึ นั่งชิลชิล วิว ชมวิวเขาแต่ท้องฟ้าสวยมากเลยตอนเนี้ย อือหืออุ้ยท้องฟ้าบ้านเราก็สวย
อันนี้เป็นร้านอาหารเหรอ
อันนี้อิ่มสุขฮิล
เอ
ร้านอาหารเหรอ
อ
เป็นร้านอาหารและ
อิ่มสุข
รีสอร์ท
อ๋อ
อืม มีร้านอาหารและรีสอร์ทด้วย นี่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 ที่พักอย่างสวยเลย โอ้โห
บ้านกะละมัง
ไม่ต้องกลัวนะคะ ใครจะมาเที่ยวที่บ้านมุง มาได้เลยค่ะ เข้าปะเข้าไปใน Google เข้าอินเทอร์เน็ตดูได้เลยค่ะ มีทุกอย่าง
งามมุงคาเฟ่
นี่เลย โอ้โห ไม่ธรรมดานะคะ นู่นโอ้โห ห้องกระจกชมวิว
เนี่ยฮักเขานะ
อืมนัชชา นัชชานามุงโฮมสเตย์
เนี่ยเพื่อนหนูมาอยู่
นี่ อันนั้นก็โอ้ยตรง
อันนี้เหรอ
นี่แหละ
นี้ก็น่ารักมากเลยนี่
ฮักเขานะ
อันนี้
เค้กอยู่เนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห
จอดตรงไหนอะไรแบบ
เอาเอาเอาไม่รู้หาที่จอดเองกันแล้วกัน
จอดได้จอดตรงนี้แหละ
หาที่จอดที่มันร่มๆหน่อยอะ
ไม่แต่เขาปิดหรือยัง
นี่เลยค่ะซดกาแฟ มีที่นั่ง ชมบรรยากาศ โอ้โห บรรยากาศดีมาก โอ้โห ใครอยากเที่ยว ชมบรรยากาศ ธรรมชาติสวยๆ มาที่นี่เลยนะคะ บ้านมุงค่ะ นี่บรรยากาศไหมคะ โอ้โห ที่นี่คือฮักเขาค่ะ นู่น โอ้โห ใครอยากมา พักผ่อนที่นี่ ดื่มด่ำกับธรรมชาติขอให้มาที่นี่นะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีบ้านพักให้รับรองเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีอะไรนะรถ โอ้โห ไม่ธรรมดาค่ะ อือหือ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อือหือ ภูเขาป่าหิน กุ้ยหลินเมืองไทย นี่ ทั้งบนทั้งบนเห็นป้ายไหมคะ ภูเขาหิน ภู ภูเขาป่าหินกุ้ยหลินเมืองไทย โอ้โห จุดชมวิวข้างบนค่ะ โอ้ย โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครสนใจ search เข้าใน Google ได้เลยค่ะ ฮักเขาบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย